พราน ส่วนจ่าสิบเอกถวิลอินกองและจ่าสิบเอกอุทิศเป็นผู้บัญชาการควบคุมกำลังป้องกัน หลัง เป็นวันทำบุญรำลึกวีรกรรมพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์เพื่อให้ทุกภาคส่วนของตนได้มีส่วนร่วมในการรำลึกวีรกรรมของผู้เสียสละตำบลหนองแม่นา และประชาชนทั่วไปได้อนุรักษ์อนุสรณ์สถานพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์ไว้รำลึกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นา ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ
มี นายอำเภอเขาค้อมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีทำบุญ รำลึกวีรกรรมพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ จากการรายงานของคณะกรรมการผู้จัดงานครั้งนี้เป็นการรำลึกถึงวีรกรรมทหารกล้าวีรชนของตำบลหนองแม่นา ซึ่งได้กำหนดให้จัดงานบุญรำลึกถึงวีรชน ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ของทุกปี ที่ท่านผู้แทนคณะกรรมการจัดงานตำบลหนองแม่นา ได้กล่าวรายงานให้ทราบถึงเหตุผลและวัตถุประสงค์ของการ ทำโครงการในการจัดงานวันนี้ต้องขอนาท่านกำนันตำบลหนองแม่นา ท่านผู้ใหญ่บ้านสมาภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการทำบุญรำลึกวีรกรรมพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ ในโอกาสต่อไปนี้ขอกล่าวคำไว้อาลัยสดุดีพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์และทหารพรานผู้พลีชีพ การสู้รบหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตฐานที่มั่นของผกคเขตสิบห้าที่มีชื่อว่าหลักชัย ซึ่งทหารพรานของชุดร้อยโทไพบูลย์บุญรอดและทหารจากร้อยรอสี่สี่หนึ่งทำลายเสียจนราบเรียบการผู้พลีชีพมาถึงในวันนี้ ก็ผมขอเชิญชวนท่านทั้งหลายร่วมกันตั้งของพันตรีทองแดงบุญญานุสนธิ์และวีรชนทหารพรานทุกท่าน ซึ่งได้กล่าวสุคติภพชั่วนิรันดร์กาล
ค่ะ ขอบคุณท่านนายอำเภอภาคภูมิภูมีนะคะ
บรรยากาศในงานครับเอฟ ซี
นายอำเภอเขาค้อประธานในพิธีค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการวางพวงมาลาจากหน่วยงานต่างๆ ตามลำดับดังต่อไปนี้นะคะ ลำดับแรก ขอเรียนเชิญ หน่วยงาน
นี่เป็นพิธีการขั้นตอนต่อไปครับ เอฟ ซี ก็จะมีการวางพวงมาลานะครับ สดุดีเป็นหนึ่งนัดครับ
เรียนเชิญหน่วยงานฐานปฏิบัติการป้องกันและถัดไป ขอเรียน
ไปกับแม่มัน สองข้า
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญอุทยานแห่งชาติ
เอาวิ่ง
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ
จะให้ลุกอย่างลุกจะเอามาหน้าที่มันพอมัน
ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นาค่ะ ถัดไปขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอภาคภูมิภูมินายอำเภอเขาค้อประธานในพิธีวางพวงมาลา
วางนั้นวางนั้นนะ นั้นวาง
ลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญท่านประธาน
นายอำเภอเขาค้อที่กรุณาให้เกียรติ
ถ่ายข้างหลังก็ยังได้วะคนถ่ายข้างหน้าก็มี
ข้างหน้าข้างหลังก็ได้หมด
แสงถ่าย
ครับ
ไม่เต็มมันไม่เต็มอ่ะ
ไม่หมดหรอกค่ะหมดของนะหนึ่ง หนึ่งสองสามค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะหน่วยงานไหนนะคะจะถ่ายรูปนะคะเป็นกลุ่มหน่วยงานนะคะกับท่านประธานนะคะ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ
เช้านี้บรรยากาศงานผู้พันทองแดงฮะ เอฟ ซี ประจำปีครับผมของบ้านหนองแม่นานะฮะ วันนี้ก็เสร็จพิธีการแล้วผมก็ได้รับทานอาหารนะฮะ วันนี้บรรยากาศก็จะได้รับทานอาหารก่อนนะ เอฟ ซี
ครับเป็นพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ครับเพื่อไว้อาลัยให้กับท่านนักรบกล้าครับผม
ร่วมนะครับ ซึ่งมีแม่บ้านของเราที่ทำ
นี่ก็เป็นดานักรบเก่าฮะที่สู้รบบนนี้มาครับผม ฐานผ่านศึกเก่าทั้งนั้นนะฮะที่มางานนี้ครับผม กำชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทหารป่าไม้ตำรวจฮะมารวมที่นี่ครับทุกปีครับผมประจำปีครับ นี่ก็นักรบเก่าของเราฮะ
ก็แล้วแต่แขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่จะสะดวกนะครับ ขอเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหวด Channel ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องลุงหวด Channel นะฮะ ครับถูกติดใจเอ่อถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด Channel ครับผมขอบคุณมากคลิปนี้ขอไว้อาลัยให้กับท่านผู้พันทองแดงปัญญานุสนธิ์ กองร้อยสามสี่แปดบ้านหนองแม่นาครับผมสวัสดีครับ